กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมนินจานารูโตะกันอีกแล้วนะครับ แล้ววันนี้ ผมก็จะมาสุ่มอะไรน่ะหรอ นี่ไง วงล้อ ซึ่งวงล้อมันจะมีใช้เพชรใช้เงินแล้วก็ใช้ยศนะครับ ซึ่งตอนนี้ จะบอกว่า ยศของผม เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ฮะ ยศของผมมีถึง 1,200 แล้ว ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าจะเอาไว้ใช้อะไรไงครับ ถ้าเอาไปแลกตัวผมว่ามัน ผมไม่ได้เล่นตัวพวกนั้นด้วย แล้วมันก็ดูไม่ค่อยคุ้มอะฮะ100แลกก็ได้10 เศษอย่างเงี้ย แล้วตัวแบบนั้นผมไม่ค่อยเล่นไง ก็เลยไม่รู้จะเอาไปทำอะไร มีตั้งพันกว่าครับ ก็เลยเอามาสุ่มกันเลยดีกว่า นี่ฮะ เดี๋ยวผมจะมาสุ่ม ทุกคนก็รู้กันว่าอะไรที่ดีที่สุดในวงล้อนี้นะครับ ก็คือนี่ครับ ฟักทองดีที่สุดนะครับ ฟักทองเนี่ยดี แล้วก็ ลูกอมก็โอเคนะครับ ส่วนที่เหลือก็ ผมก็โอเคหมดแหละฮะ ส่วนที่เหลือก็ได้หมดแหละ จะเอาอะไรก็ได้นะฮะ มันใช้แค่99ต่อ1ครั้งนะครับ เอาแหละเดี๋ยวเราจะกดสุ่มกันเลย ไป1รอบ รอบที่1ฟักทอง ถ้าฟักทองมานี่สุดจัด โอ้ ได้อันนี้มา เป็นสแตมป์นะครับ สแตมป์ที่หาได้จากการใช้เงินในเกมนะกิจกรรม ซึ่งผมก็โอเคนะ กับสแตมป์ รอบที่2ไปเลย รอบที่2โอ้ ฟักทองไม่มาเลย โอ้ กระดูก โอ้โห เชี่ย กระดูก ได้กระดูกเทพนะ อันนี้เอาไปอัพสัตว์หางได้เนาะ ก็ถือว่าดีเนาะ เพราะช่วงนี้ผมกำลังปั้น ขึ้นสัตว์หางอย่างรัวๆกันเลยทีเดียว ครั้งที่3ไป ครั้งที่3แล้ว โอ้ ฟักทอง โอ้ เดี๋ยว ไอ้หำ ไอ้กันนี้คัมภีร์ โอ้ เมื่อกี้ทุกคนมันหยุดฟักทองแล้ว แล้วมันก็ข้ามอีก โอ้โห โอ้โห จะได้อยู่แล้วเชียว ครั้งที่4กดแล้ว ปั๊บ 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 เฮ้ย อันนี้ก็ได้นะ ครั้งที่5ไปเลย อย่างรวดเร็ว รวดเร็วเหลือเกิน ไอ้แค่ โอ้ โอ้โห เร็วจัด ได้อันเดิมเป๊ะ ครั้งที่6เราสุ่มไป6ครั้งแล้วนะครับ ตอนนี้เราน่าจะใกล้หมดเต็มทีแล้ว ลูกอมเหรอ โอ้โห ลูกอมจริงๆก็ดีนะครับ แต่สำหรับผมตอนนี้คือผมไม่ได้ต้องการลูกอมไง ผมต้องการฟักทอง ไป ฟักทองมาดิวะ โถ่เอ้ย มาฟักทอง ปั๊บปั๊บปักฟักฟอ โอ้ ครั้งที่8อย่างรวดเร็ว แม่งมันไม่ได้ฟักทองจริงเหรอวะ เป็นพันเลยนะทุกคน โอ้กระดูกมันทำไมเนี่ยเพื่อนกูไม่ต้องการกระดูกกระดูกกูมีเยอะแล้วกูต้องการฟักทองอ่ะ ฟักทองโอ้ ลูกอมเหรอเอาเยลเหรอ มันเลยก็เกยมันเลยก็เกยครั้งที่10ครั้งแล้วนะทุกคน ของน่าจะใกล้หมดเต็มที่ฟักทองยังไม่ได้ โอ้ลูกอมได้อย่างเยอะน้องๆโอ้กูระเบื่อจริงๆเหลือ200อันแล้วสมดีแค่2ครั้งนะครับเดี๋ยวกดผิด ครั้งอีก2ครั้งสุดท้ายปั๊บครั้งนี้11โอ้นี่10กว่าครั้งแล้วฟักทองยังไม่ได้เหรอเฮ้ยฟักทองเฮ้ย เพื่อนๆโอ้โหไม่เห็นเหรอเมื่อกี้เนี้ยมันตกฟักทองแล้วมันข้ามอ่ะครับโอ้โหจบแล้วครั้งสุดท้ายไปครั้งสุดท้ายครั้งที่12ไม่น่าจะได้ฟักทองแล้วแหละ หมดแล้ว โอ้โห ไม่ได้ฟักทองพันกว่าเนี่ยนะคน เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ถึงได้มาก็เป็นสแตมนะครับ50อันนี้60เนาะสแตมเนี่ยผมจะมีอยู่แล้วผมน่าจะมีอยู่แล้วสัก10อันมั้ง ฟักทองมีแค่7อันคือไม่ได้เพิ่มเลยโอ้โห10 12ครั้งอ่ะไม่ได้ฟักทองได้ไงวะทุกคน โหล็อกเกิน ลูกอมมี27ลูกแล้วอ่ะซึ่งไม่รู้จะเอาไปทำอะไรเหมือนกันนะเพราะตัวในลูกอมผมก็มีครบทุกตัวแล้วนะครับที่เอาไปแลกมา แต่เดี๋ยวเอาไปแลกกรอบมาใส่เท่ๆแล้วกัน อันนี้เหลือ22อันแล้วโอ้ คือแบบ สุดจัดว่ะน้องๆแล้วก็ได้พวก อาสดหางอะไรมาอีกเยอะแยะเลยโอ้ จบแล้ว โคตรจะเจ๊งอ่ะ งั้นเดี๋ยวเอาไว้คลิปหน้านะครับเดี๋ยวเรามาสุ่มแบบนี้กันใหม่นะครับสนุกสนุกเดี๋ยวคลิปหน้าผมไปเก็บไปสัก 2-3 พันอันเลยแล้วกันสุ่มแบบโอ้โหรัวๆโอเคครับมาสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับแล้วไว้คลิปหน้าอยากให้ทำอะไรก็เม้นใต้คลิปบอกกันได้นะครับแล้วไว้เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย